สวัสดีครับผม แนะนำ Du Record apk นะครับ search ใน Google นะ เลือกเวอร์ชันเก่านะครับ สองจุดสี่จุดสาม นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะฮะ นี่ครับ กดดาวน์โหลดแล้วนะ ผมใช้เป็นเบราว์เซอร์ Samsung Browser นะครับ ดูตรงที่ดาวน์โหลด เราดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ ก็ ติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จก็เปิดเลยนะครับ เลือกอันที่สองนะครับ ใช้เป็นแท็บนะครับ อนุญาตให้หมดเลยนะ มันจะขึ้นจะขึ้นเป็นแท็บแบบนี้นะ เข้าที่ฟันเฟืองนะครับ ตอนแรกนะ เข้าไปที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ตั้งตั้งค่านะ อันนี้ก็คือไมโครโฟน เสียงจากไมโครโฟนเกมก็คือไมโครโฟนบันทึก ผ่านไมโครโฟนเท่านั้นนะครับ อันที่สองเสียงภายในนะฮะ บันทึกแค่เกมอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็ตัดต่อเอา นะครับ ซ่อนบันทึกนะครับ เวลาเราบันทึกก็คือมันจะจะซ่อน ให้นะครับ แล้วก็เขย่า เปิดเขย่าด้วยนะ เวลาบันทึกเสร็จ นะครับ ปิดลายน้ำด้วยนะ ทำตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับผม เลือกตรงเปิดตัวเลือกนะฮะ เปิดให้หมดเลยนะครับ ติ๊กถูกสีเขียว เปิดให้หมดเลยนะ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลย ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ อนุญาตให้หมดเลยนะครับ ให้มันเป็น เครื่องหมายถูกสีเขียวทุกอันเลยนะ เสร็จแล้วก็กด นี้ไป มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราบันทึกนะ อันนี้สำหรับบันทึก setting ตามนี้เลยนะ เปิดเขย่าด้วยนะครับ เวลาเราบันทึกเสร็จก็เขย่ามันก็จะ หยุดให้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำตามขั้นตอนนี้ทุกครั้งเลยนะ นี่นะครับ การ live stream นะครับ เลือกเป็น YouTube Facebook ได้หมดเลยนะ ขอบคุณครับ แอปนี้ดีนะ